สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ สมัครใช้งาน LINE นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมีบัญชี LINE เลย วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปดาวน์โหลดเจ้าแอป LINE ขึ้นมาก่อนนะครับ ใครใช้ Android ก็ไปที่ Play Store แล้วก็ search คำว่า LINE แล้วจากนั้นกดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใครใช้ iPhone ก็ไปที่ App Store แล้วก็ติดตั้ง LINE ให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับ แล้วก็เปิดเจ้า LINE ขึ้นมาเลยครับผม หน้าตาแรกที่เพื่อนๆเห็นมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้กดไปที่สมัครใช้งานทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ใต้ปุ่มสีเขียวๆ จิ้มลงไป1ที จากนั้นนะครับมันจะเข้ามาที่หน้านี้ เพื่อนๆก็กรอกเบอร์มือถือของเพื่อนๆลงไปได้เลยครับผม เบอร์นี้ต้องเป็นเบอร์ใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่า LINE เขาจะผูกบัญชีกับเบอร์มือถือนะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดที่ปุ่มเขียวๆมุมขวาล่างตรงนี้ครับผมที่เป็นลูกศรนะฮะ จิ้มลงไป1ที มันก็จะขึ้น pop-up แจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้กดส่งหรือกด send ไปได้เลยครับผม จากนั้นนะครับ รอเช็ค SMS หรือข้อความนะครับผม ทาง LINE เนี่ยเขาจะส่งรหัสทั้งหมด 6 ตัวมาให้นะครับ เราก็ไปเปิดข้อความนั้นขึ้นมาดูได้เลย แล้วก็ก๊อปเจ้ารหัส 6 ตัวนี้ไว้นะครับผม จากนั้นก็กลับมาที่แอป LINE แล้วก็กรอกลงไปเลยครับ ถ้าเกิดของใครเนี่ยรอประมาณ 5 นาทีแล้วยังไม่มีข้อความหรือรหัส SMS ส่งมานะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาที่ LINE เลยครับผม แล้วก็เลือกกดส่งรหัสอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าจะเลือกโทรแจ้งรหัสก็ได้นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรากรอกครบทั้ง 6 ตัวและเป็นรหัสที่ถูกต้องนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ครับผม ให้เพื่อนๆกดไปที่สร้างบัญชีใหม่ทางด้านล่างตรงนี้ได้เลย จากนั้นในหน้านี้นะครับ ในช่องของชื่อหรือ name ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกรอกชื่อที่ต้องการลงไปได้เลยครับ ซึ่งชื่อตรงนี้ถ้าเกิดภายหลังเราไม่ถูกใจเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ครับ และก็ถ้าเกิดของใครเนี่ยต้องการใส่รูปโปรไฟล์นะครับ สามารถจิ้มไปที่รูปกล้องตรงนี้ได้เลยที่อยู่ในรูปวงกลม และมันจะมีเมนูเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในนี้ผมจะเลือกเป็นเลือกรูปนะครับ และมันก็จะขออนุญาตเข้าถึงกล้องหรือว่าคลังภาพนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกด allow หรืออนุญาตไปครับผม แล้วก็เลือกรูปที่เพื่อนๆต้องการได้เลย จากนั้นเราสามารถปรับแต่งเลื่อนได้นะครับ ว่าจะซูมเข้าซูมออก ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราสามารถจิ้มตรงเมนูทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ในที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง มันจะมีลูกเล่นคือเพิ่มสติกเกอร์ หรือว่าเพิ่มข้อความหรือขีดเขียนข้อความนะครับ และเมื่อตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดที่ปุ่มเสร็จสิ้นมุมขวาล่างลงไป1ที ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้เลยครับผม ที่เป็นปุ่มลูกศรไปทางขวานะครับ ในส่วนของตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่รหัสที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับผม ซึ่งในรหัสผ่านนะครับ ควรจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัวอย่างรหัสผ่านไว้ให้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้งานกันดูนะครับผม เมื่อใส่ช่องแรกเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมมาใส่ช่องล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องล่างตรงนี้ให้กรอกรหัสให้เหมือนกับช่องแรกเลยนะครับผม จากนั้นถ้าเกิดเรากรอกตรงกันและถูกต้องแล้วนะครับ ปุ่มทางด้านล่างมุมขวาตรงนี้ที่เป็นปุ่มลูกศรมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ก็ ให้เรากดลงไปได้เลย ในส่วนนี้นะครับก็คือการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะฮะ ถ้าเกิดใครต้องการความเป็นส่วนตัวเนี่ย ผมแนะนำให้ติ๊กถูก 2 อันนี้ออกครับผม แต่ถ้าเกิดใครต้องการให้คนอื่นเนี่ยหาเราเจอแล้วเพิ่มเราอัตโนมัติก็ปล่อยให้มันสีเขียวๆแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มลูกศรทางด้านล่างเขียวๆตรงนี้ได้เลย ในส่วนของตรงนี้ก็กดที่ปุ่มยอมรับสีเขียวๆทางด้านล่างตรงนี้ 1 ที ในส่วนของหน้านี้นะครับ ทางไลน์เขาจะขอใช้งานข้อมูลตำแหน่งของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เขาใช้งานหรือไม่ยอมให้เขาใช้นะครับ จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มตกลงทางด้านล่างเขียวๆตรงนี้ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ ไลน์ของเพื่อนๆเนี่ยก็ถูกสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ก็ไปเพิ่มคนอื่นเข้ามาใน LINE แล้วก็ใช้งาน LINE ได้ตามปกติเลยครับผม ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ